มาถึงเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นเหรียญสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงเพชรบุรีนะครับนี่ ด้านหลังก็จะเป็นที่ระลึกสมเด็จพระราชเสด็จพระราชดำเนินนะครับ เปิดพระอนุสาวรีย์นะครับ ตาพระมงกุฎนะครับปี 2518 นะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญที่ระลึก จริงๆก็ พบเจอน้อยอยู่นะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ระลึกที่ ปีค่อนข้างลึก พบเจอน้อยแต่ว่าการเล่นหานั้นยังไม่คึกคักยังไม่นิยมมากแต่เป็นเหรียญที่น่าเก็บส่วนตัวผมมองเป็นเหรียญที่น่าเก็บนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆความสวยงามคมชัดของเหรียญอย่างที่ผมบอกตัวหนังสือเนี่ยจะแปลกมากจะมีลักษณะเป็นผดตามตัวหนังสือนี่จะเป็นผดเหมือนผิวมะระนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆจะเป็นผดๆจุดๆนะครับเหมือนผิวมะระเลยนะครับ นี่ตัวหนังสือนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วจะมีรูปเพชรตรงกลางพระมงกุฎด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยขนาดทั้งตัวเลขแล้วก็ตัวคำว่าพศเนี่ย ฟอนต์ของตัวหนังสือยังเป็นแบบจุดๆเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ แปลกนะครับเหรียญนี้แปลกทำแปลกดีนะครับพื้นเหรียญเห็นไหมครับจะมีลุงม่วงลมดำลุงม่วงเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็ยังสวยผิวเดิมดำเดิมนะครับจะมีริ้วรอยจากการเก็บบ้างนะครับบนพื้นเหรียญไม่ลงลึกนะครับไม่ลงลึกจะโดนตรงผิวเหรียญมากกว่านะครับนี่เห็นไหมครับ จะโดนตรงผิวเหรียญมากกว่าแต่ยังมีประหลอดลุ้งแดงตามตัวหนังสืออยู่ให้ได้เห็นเห็นไหมครับ นี่ประหลอดลุ้งแดงๆตามตัวหนังสือซอกมุมลึกๆยังให้ได้เห็นอยู่ ตัวตัดเหรียญหนานะครับหนาปึกเลยตัวตัด คล้ายๆกับเหรียญเจ้าพ่อพญาแลนะครับ นี่ชัดไหมเนาะ ตีกล้องยากนะครับเพื่อนๆ <coughs> ตีกล้องยากพอสมควรนะครับกับเหรียญแบบ ถ้าเราถ่ายเนี่ยตอนค่ำๆเงี้ยเราถ่ายเหรียญยากนะครับตอนกลางวันก็ไม่มีเวลานะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ความสวยนะครับต่างๆนี่ต้องยกให้เลยนะครับ บางทีจะเป็นเหมือนเส้นแตกซะด้วยซ้ำนะครับเพื่อนๆไม่ใช่รอยขีดข่วนนะพอส่องลงไปดีๆนะ จะเป็นรอยขนแมวบ้างนะครับโอ้นี่เป็นเส้นแตกนะครับเส้นรัศมีแตกแบบกระจายเลยนะครับ มีนะครับนี่ ตามพื้นเหรียญนี่มีเลยนะครับ เห็นไหมครับ พอส่องดีๆแล้วถึงเห็นนะครับเพื่อนๆส่องดีๆถึงเห็นนะครับ นี่นะครับตาพระมงกุฎรัศมีคมๆตัวหนังสือนี่เป็นเอกลักษณ์มากเป็นเหมือนผิวมะระนะครับ หูเหรียญเล็กๆนะครับรอยปิ้นตั้งนะครับ นี่ขอบสันสวยงามมีประหลอดหลุงเดิมๆนะครับโอ้โหมุมนี้นี่มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับเพื่อนๆขอแนะนำไว้อีกสักหนึ่งรุ่นนะครับก็เป็นรุ่นที่น่าเก็บนะครับเป็นเหรียญปีลึกถึงอาจจะไม่ใช่เหรียญที่แบบ ยอดนิยมอะไรมากแต่ว่าเป็นเหรียญปีลึกที่น่าเก็บนะครับนี่นะครับสวยงามผิวเดิมๆนะครับ เพื่อนๆผิวปี๊ดๆเดิมๆเลยนะครับน่าสะสมนะครับ ลมดำเดิมนะครับ